สมเด็จวัดระฆังท่านผู้ชม เห็นหน้าลำไรท่านผู้ชม สวย คมชัด สาย Jamlong 062 636 3451 หูด้านซ้ายขององค์พระจะลึกท่านผู้ชม เห็นเงาลึก เห็นลำคอท่านผู้ชม ลำคอ สวย มีมิติท่านผู้ชม พระองค์นี้มีหน้ามีตา มีมิติท่านผู้ชม ทางซ้ายขององค์พระจะลึกท่านผู้ชม มองเห็นเงาท่านผู้ชม สาย Jamlong 062 636 3451 แท้ล้านเปอร์เซ็นต์ สนใจติดต่อได้ 30 ล้านท่านผู้ชม ไม่แท้ไม่ต้องเอาท่านผู้ชม สวยที่สุดในโลก มีหน้ามีตา พระอุโบสถท่านผู้ชมเห็นว่า เห็นเงาไหมท่านผู้ชม เห็นเงาไหม เห็นลำคอ เห็นเงา เห็นลำคอไหมท่านผู้ชม ทางหูซ้ายจะลึก มีมิติท่านผู้ชม เห็นไหมท่านผู้ชม หูลำไร ภายด้านข้าง เข่าซ้ายจะสูงกว่าเข่าขวา ฐานชั้นแรกทางซ้ายจะต่ำกว่าทางขวา กลับกัน ฐานสิมเอียงไปซ้ายเล็กน้อย ฐานใหญ่จะยุบตรงกลางเล็กน้อย ใต้ฐานใหญ่ด้านล่างจะลึกท่านผู้ชม ธรรมชาติลึกท่านผู้ชม สวย คมชัด สาย Jamlong เปิด 30 ล้านท่านผู้ชม พระสวยพระแท้ต้องสาย Jamlong หน้าพระอุโบสถท่านผู้ชมเห็นไหม ดูหน้าท่านผู้ชม เห็นลำหลัง เห็นหน้าท่านผู้ชม สาย Jamlong จบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ